ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ในส่วนของผมก็จะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ แล้วก็มาในนามคอลัมน์รายการ Technical Trading by AIRA นะครับ ซึ่งจะมาตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ซึ่งสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรงนะครับ เพื่อมาตอบคำถามกัน แล้วก็มาทำสโลแกนเรารอบนี้ก็คือเราจะรวยไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า bullish ตลาดรอบนี้ bullish เต็มๆนะครับนะครับเดลต้ามายุ่งแล้วเขาด้วยเดลต้าวันนี้มีผลต่อดัชนีถึงสองจุดนะครับ ก็อืมเนี่ยไม่ชอบเลยเข้ามาทำให้ตลาดมันผันผวน แต่โดยรวมก็ยังโอเคนะครับ โมเดลทีฟยังคงเป็นไทยพาณิชย์ K-Bank นะครับ แล้วก็ บี บี แอล ก็ยังเป็นสามอันดับ อืม เรามาดูตัวทีละตัวก่อนเลยภาพรวมของตลาดนะครับ ก็ bullish นะครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นทุกตัว ยังคงเน้นไทยพาณิชย์ แบงก์ รอบนี้หลีกขึ้นมานะครับ เพราะว่ายกเลิกบิตครับไปนะครับ ก็ทำให้มีเงินสดเหลืออยู่ในบริษัทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปลงทุนโครงการอื่นๆ หรือเอามาปันผลเพิ่มให้กับให้กับท่านนักลงทุนได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากสำหรับข่าวนี้นะครับแล้วเราก็จะไปไหนเอ่ย ประเด็นก็คือยกเลิก เป็นการยกเลิกโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ มันก็เลยถือว่าเป็นข่าวค่อนข้างดี ค่อนข้างดี มากสำหรับไทยพาณิชย์ไม่ต้อง ตอนแรกยังกังวลว่าจะโดนปรับไหมสรุปไม่โดนนะครับ ตียากนิดนึง อืมใช่ นะครับเพราะนั้นไทยพาณิชย์เรามอง หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเลยนะครับอาจจะได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ไกลเลยนะครับยังไปได้อีกไกล เคแบงค์ เรายังยืนเหมือนเดิมหนึ่งร้อยหกสิบแปด แนวต้านแรกนะครับ อืมเมื่อเช้าลงไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเลย แบงก์กรุงเทพ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งจะเบรก ตัวนี้ก็สดอยู่เหมือนกัน เพิ่งเบรกนะครับ ให้แนวต้านแรกไว้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกลบนิดหน่อย นะครับสำหรับแบงก์กรุงเทพ เหมือนเชียร์มวยเลย แต่ละตัวสวยๆแบงก์กรุงเทพที่ follow buy ได้เลยนะครับ เพิ่งจะเบรกมาเมื่อวันนี้เองเมื่อวานวันนี้เมื่อวาน แล้วตามมาด้วยวันนี้อีกวันหนึ่ง สวยงาม เราจะรวยไปด้วยกันนะครับถ้าตามเราตามรายการเรามาน่าจะโอเคนะ จะไม่น่าจะตกรถนะครับ โอเคมาตอบคำถามกันก่อนดีกว่าวันศุกร์ส่วนใหญ่คำถามจะเยอะ แต่วันนี้รู้สึกจะน้อย ก็รีบส่งคำถามเข้ามาได้นะครับยังเพิ่งสิบเอ็ดโมงแปดนาทีเอง สาครครับสวัสดีครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับ คุณน้อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ แฟนตัวจริง คุณวรัญชนัน บี อาร์ อาร์ ไม่มีความเห็นนะ คือหุ้นพวกนี้มันมันมันต้องมีข้อมูลวงในในเรื่องของราคาน้ำตาลแนวโน้มราคาน้ำตาล ซึ่ง บางทีเราสู้เขาไม่ได้หรอกส่วนใหญ่เราสู้เขาไม่ได้หรอกนอกจาก เป็นพ่อค้า รายใหญ่ในวงการมองขาดอะไรเงี้ยอืมนะครับ ก็ไม่ขอให้ความเห็นดีกว่าไทยประดิษฐ์ตอบไปแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ ถามหุ้นยูน้องเมย์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็มานะครับไม่มีแพทเทิร์นเลย ครับ ก็คือต้องขออภัยจะบอกว่าว่าไม่รู้ ก็คือไม่รู้จริงๆไม่ไม่ไม่อยากจะ ซีซัวแนะนำนะครับ Alpha X ก็ไม่มี pattern นะครับ rebound แบบไม่มี volume แล้วเขายังอยู่ในทิศทางขาลงนะครับอย่าไปยุ่งเลย จิรพร F O R T H Ford ไอ้นี่เต่าบินใช่ไหม อืมสวยงาม มันก่อนรู้สึกจะเชียร์ไปนะ ก็น่าจะไปหกสิบบาทได้นะครับ เต่าบินเราโอเคไม่มีกัญชาก็จริงแต่ก็ work นะ เค เค พี ยังส่งคำถามเข้ามาได้นะครับวันนี้คำถามค่อนข้างน้อย ก็เข้าสู่เขตแนวต้านแล้วนะครับ เจ็ดสิบสอง บาท อีกที่หนึ่งก็ เจ็ดสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณนั้นนะครับ overbought มากพอสมควรแล้วมันไม่ไม่ควรซื้อแล้วควรจะรอขายอย่างเดียวนะครับ เอ็ม ที ซี ก็มีดีอย่างเดียวที่อยู่ที่แนวรับแต่ยังไม่ดีไม่มี reversal pattern ที่ชัดเจนนะครับ บ้านปู ราคาแก๊สราคาถ่านหินพุ่งกระฉูดแต่ราคา ยืนนานไปแล้วมันยืนแนวแนวต้านพอดีนะครับแนวต้านไฮเดิม นะครับไฮเดิมมัน สิบสี่บาทเก้าสิบ ตรงนี้มันยืน สิบสี่บาทเจ็ดสิบ มาสี่วันแล้ว ยืนนานไปไม่ดีนะครับ ในแง่ของ short term เค ซี อี ก็อยู่แนวรับเฉยๆ ก็กระดุกกระดิกพยายามจะมี rebound นะครับ แต่ไม่เล่นนะพูดอย่างนี้ ลงง่ายขึ้นยาก ยังคงส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ บี อี แปด บุขึ้นไม่หยุดเลย ก็ Let Profit Run นะครับ แต่มันเริ่ม Bearish Divergence แล้วนะครับ ในระยะกลาง เตือนว่าใกล้จบรอบ แต่ก็ยังขึ้นต่อได้ วันนี้ก็เพิ่งมี New High ครับ ก็มีอยู่ก็ถือนะครับ คนใหม่ก็ไม่ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งแล้ว เพราะว่ามันมี bearish divergence แล้ว มีอยู่ก็ let profit run รอ reversal pattern แล้วค่อย ค่อยขายทำกำไรนะครับ น้อยถาม อี เอ วันนี้วอลุ่มมานะครับ เมื่อวานเทรดทั้งวันสองล้านเจ็ด แห้งวอลุ่มแห้งสนิทเลยแล้ววันนี้ก็เทรดแค่ ชั่วโมงนิดๆก็ สองล้านหกแล้วก็ถือว่า เป็น volume buy นะครับ ปะยังอุตส่าห์มีดาบปักอีก อืม ขึ้นไปแปดสามห้าสิบลงมาแปดสองเจ็ดห้า ก็ volume ซื้อเจอขายอยู่เหมือนกัน short term ต้องปิด แปดสามหนึ่งแปดสามห้าสิบให้ได้เพื่อจะเป็น สัญญาณที่ดีนะครับถ้าไม่ได้ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แนวรับก็อยู่แปดสิบสองนะครับ เอ็กซ์ พี จี เป็นอะไร แสงใจถามราชบุรี อืมเราที่แอบขึ้นเก่งนะ โอ้บอแล้ว ชนแนวต้านแล้วด้วย สี่สิบสี่บาท ทยอยขายทำกำไรดีกว่านะครับ ขึ้นเยอะขึ้นเยอะเลยแอบขึ้น ครับ มีคำถามอีกไหมเอ่ยไม่มีจะเลิกแล้วนะ ภาพรวมก็โอเคนะครับ กลุ่มแบงก์ก็คึกคัก Selective buy จริงๆนะครับ อ้าวตลาดเริ่มย้วยแล้ว อืม ตอนนี้เซ็ตห้าสิบติดลบไปแล้วนะครับ ก็ นิดหน่อยก็เป็นพักในตัว ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตลาดย่อคือจังหวะซื้อนะครับ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวดูมีคำถามไหม Advance อุ้ยทำไมหลุดแนวรับ นิวโลเฉยเลย ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วนะครับ ไม่ดีอย่างมากเลย วิตาย เซฟไปหน่อย ต้องขายแล้วนะครับ เขามีสัญญาณขายใหญ่มาก target หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทเนี่ย ขายแล้วไปซื้อแบงก์ยังทันนะครับ ตัวนี้ผมทำขายมาตลอดนะ ถ้าดูใน paper Technical Trading ผมอะ ถามตัวแรงเลยนะ บ้านปูอห้า กห้า คือแม่มันไม่ผ่าน สิบสี่เจ็ด ก็ควรจะขายได้แล้วแหละ นะครับแถวสาม สี่บาทสาม สามหก สี่บาทสามสี่ แม่มันยืนนานไปละดูแล้วไม่ชอบ ยู วี ก็ไม่สวยนะครับ ขึ้นมาแล้วยืนทำไซด์เวย์เป็นเป็นไอซ์แลนด์ ไม่ดีครับ พี ที ที รับเท่าไหร่ แนวรับก็สามหกเจ็ดห้า สามสี่ห้าสิบนะครับ คุณชาญชัย เคแบงค์ไม่ย่อเลยจะให้ย่อเท่าไหร่แล้วมันเป็นขาขึ้น เนี่ยเป็นปัญหา ใหญ่เลยนะครับ เล็งเจอหุ้นที่เราชอบแต่ว่าต่ออยู่นั่นแหละต่อราคากันอย่างกับตลาดนัด ให้เวลาซื้อหุ้นให้ให้ใช้ราคาเซ็นทรัลชิดลมนะครับ คือเคาะเลย เสียโอกาสพอยิ่งขึ้นก็ยิ่งไม่กล้าซื้อ เอาเป็นว่า เคแบงค์ มันไม่ไม่ย่อให้ซื้อก็ไปซื้อแบงก์กรุงเทพแทน เพราะแบงก์กรุงเทพเพิ่งจะเบรกขึ้นมานะครับ มันตัวเดียวกันแหละ คุณสุพิญญาลาปูนใหญ่ ก็ยัง ไม่มีอะไรอยู่แนวรับเฉยๆ ยังไม่มีวอลลุ่มอะไรที่จะตีกลับนะครับ โอเคตอบคำถามครบแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจออีกที วันจันทร์นะกัน โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ